สวัสดีครับผม วันนี้จะ ทดลองแบบสบายๆ ก็คือ จะทดสอบ การเฉลยข้อสอบแบบ บันทึกภาพและเสียง คือข้อสอบแบบดูเอกสารได้นั้น มันจำเป็นอย่างมากที่เราจะต้องแสดงความเห็น และต้องมีเหตุผลที่น่าเชื่อถืออยู่เบื้องหลังความเห็นนั้น การ ฝึกให้ตนเอง คิดอย่างมีเหตุผล หาเหตุผลมายืนยันความเห็นของตนเนี่ย เป็นความจำเป็นอย่างมากของการเรียนในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท แล้วก็ปริญญาเอก ถ้าเรายังเคยชินอยู่กับระบบว่าถ้าฉันจำได้ฉันก็เป็นคนเก่งแล้ว จำได้เก่งแล้วเนี่ย มัน ไม่จริง เนื่องจากว่าคนจำได้อาจจะไม่ใช่คนเก่งในระดับการเรียนที่สูงขึ้นไป ก็ฝากว่าที่ดูเอกสารได้เพื่อจะหาเหตุผลมาสนับสนุนความเห็นของเรา เพราะฉะนั้น การตรวจข้อสอบแบบดูเอกสารได้มันก็จะไม่เหมือนกับตรวจข้อสอบที่เน้นความจำ ก็ เราทดลองนะเฉลยข้อที่หนึ่ง ก็คือเรื่อง จงเขียนความเก่าแก่และดั้งเดิมความน่าเชื่อถือของพระไตรปิฎกฉบับภาษาบาลีและภาษาไทยเราต้องแยกกันเวลาตอบเนี่ย ความเก่าแก่ดั้งเดิมนี่พูดแบบสบายๆนะว่า ในสายเถรวาทเราเนี่ย มีการสังคายนาหลังจากพระพุทธองค์ปรินิพพานแล้วก็ มีการรวบรวมคำสอนในเวลานั้นอย่างเป็นระบบ คำสอนของพระพุทธเจ้าจึงอยู่ใน ในฐานะที่น่าเชื่อถือมากที่สุดในเวลานั้น อะไรที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้พระเถระทั้งหลายพระอรหันต์ทั้งหลายก็คงไว้ทั้งหมดไม่ไม่ประยุกต์ไม่ดัดแปลงไม่เปลี่ยนแปลง นั่นคือความน่าเชื่อถือของพระไตรปิฎกฉบับภาษาบาลี แต่ว่า พอแปลมาเป็นภาษาไทยต้องเข้าใจว่า มันขึ้นอยู่กับสำนวนการแปลและความเข้าใจของผู้แปล แน่นอนว่าเมื่อการเวลาผ่านไปนับพันปีสองพันปีก็จะต้องมีการอธิบายเพิ่มเติม ผู้ที่อธิบายคำ ของพระพุทธเจ้าเรียกกันว่าพระอัตถกถาจารย์หรืออัตถกถามาอธิบายพุทธพจน์ ทีนี้พุทธพจน์ที่อธิบายเนี่ยท่านอธิบายด้วยความระมัดระวังอธิบายเพื่อให้คนในสมัยนั้นๆได้เข้าใจ คำตรัสของพระพุทธเจ้าอย่างชัดเจน ไม่ได้มีการบ่อนทำลายหรือคิดจะทำลายพุทธพจน์ คือเราต้องไม่ตั้งข้อรังเกียจพระอรรถกถาจารย์ที่ท่านมีวัตถุประสงค์ที่ดีมากๆในการประยุกต์คำของพระพุทธเจ้าให้เหมาะกับสมัยนั้นๆ ทีนี้เมื่อมีการแปลเป็นภาษาไทยเนี่ย การแปลส่วนใหญ่ก็จะต้องไปดูอรรถกถาด้วย ผมอยากจะยกตัวอย่างแบบง่ายๆ เช่นว่าถ้าพระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้ใดจักสำรวมจิตผู้นั้นจักพ้นจากบ่วงแห่งมาร ก็ลองมานึกว่าบ่วงแห่งมารคืออะไร ถ้าไปดูที่พระอรรถกถาจารย์ ท่านก็จะบอกชัดอธิบายชัดว่าบ่วงของมารก็คือกามคุณห้า ก็คือคุณของกามคุณของความใคร่ที่มาทางตานะก็คือรูปที่มันสวยๆงามๆเนี่ยเป็น เป็นบ่วงทางตา เสียงไพเราะก็เป็นบ่วงทางหู กลิ่นที่ดีหอมๆก็เป็นบ่วงทางจมูก นะแล้วก็ทางลิ้นทางกายทั้งห้าเนี่ย กามคุณห้าได้ชื่อว่าเป็นบ่วงของมาร เป็นการอธิบายที่ชัดเจน นี่คือคุณประโยชน์ของอรรถกถา เราอย่ามองว่าอรรถกถาจะมาทำร้ายพุทธพจน์ ไม่ใช่เช่นนั้นเลย มีแต่อธิบายให้ชัดเจนยิ่งขึ้น นี่ที่ผมยกตัวอย่างนะ ทีนี้เวลาเราจะแปลเป็นภาษาไทยเนี่ย ถ้าคำไหนผู้แปลรู้สึกว่าแปลไม่ได้ไม่แน่ใจลังเลเนี่ย ก็จะไปดูอรรถกถาอีกทีหนึ่งว่าอรรถกถากล่าวแก้กล่าวอธิบายว่าอย่างไร ก็จะอธิบายหรือแปลตามอรรถกถาอีกทีหนึ่ง นี่คือภาษาไทย ให้นึกว่าเราใช้ภาษาบาลีเป็นเกณฑ์ ภาษาบาลีนั้นเป็นคำที่จะอยู่แบบนี้ไปหลายพันปี ไม่มีการเปลี่ยนแปลง แต่ภาษาไทยนั้นย่อมจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ อย่างถ้าเราไปแปลพระไตรปิฎกในสมัยสุโขทัย เราก็จะพบว่ามีคำว่ากูอยู่นะ กูก็แทนคำว่าอาตมา หรือแทนคำว่าเรา ก็ไม่ใช่คำหยาบนะ ในยุคสมัยนั้นถือเป็นคำปกตินะ ในยุคสุโขทัยนะ ก็เช่นสำนวนว่าพระเจ้าสุทโธทนะจักเป็นพ่อกู พระนางสิริมหามายาจักเป็นแม่แห่งกู อย่างนี้เป็นต้น การแปลในลักษณะที่มันเหมาะกับยุคสมัย การแปลเป็นภาษาไทยเนี่ย ดังนั้นเมื่อเราสงสัยภาษาไทย ก็ให้กลับไปดูที่ ที่ตัวบาลีเป็นหลัก ก็ให้คิดว่าความเก่าแก่ดั้งเดิมและน่าเชื่อถือ สองพัน กว่าปีที่ผ่านมานั้น ภาษาบาลีเป็นหลักเกณฑ์ที่น่าเชื่อถือที่สุด ส่วนภาษาไทยนั้นแปลมาอย่างไรเราก็ต้องตรวจสอบกันเป็นครั้งเป็นคราวเป็นฉบับไป นี่เราต้องคิดอย่างนี้ แล้ว ทีนี้คำถามยังมีต่อไปอีกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับพระสูตรในนิกายมหายานแล้วเป็นอย่างไร ให้อธิบายตามความเห็นของเรา ตามความเห็นของผมก็คือพระสูตรในนิกายมหายานนั้นมีชื่อผู้แต่งอย่างชัดเจน เช่นท่านนาคารชุนมหาเถระ ท่านก็แต่ง ปรัชญาปารมิตาสูตร หรือพระสูตรทั้งหลายท่านแต่งหลายสูตรด้วยกัน คือเมื่อ หนึ่งพัน ปีผ่านไปเนี่ยมีพระเถระ เกิดขึ้นแล้วก็แต่งในลักษณะนี้ต้องเข้าใจว่า ไม่ใช่การแอบทำแล้วมาอ้างว่าพระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้ คือไม่ได้บอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง แต่ว่าเป็นสิ่งที่ท่านแต่งจริงๆ นี่ ไม่ได้เอา คือไม่หลอกใครอะว่าเป็นเรื่องจริงไม่ได้แต่ง แต่บอกว่าพระสูตรอย่างนี้มีการแต่งขึ้น เมื่อ หนึ่งพัน ปีผ่านไปเนี่ย เพราะฉะนั้นเรามามองว่า ถ้าจะให้คิดกันจริงๆนะ มหายานเนี่ยพระสูตรในนิกายมหายานเป็นการประยุกต์ใช้ธรรมะของพระพุทธเจ้า เพราะสิ่งที่ท่านสอนนั้นตัวอย่างเช่นเรื่องการปล่อยวาง การช่วยเหลือสาธารณะ ทำจิตให้ใหญ่เป็นจิตแบบพระโพธิสัตว์ พร้อมจะช่วยเหลือผู้อื่น คนอื่น สัตว์อื่น ซึ่งพระสูตรเหล่านี้ไม่ได้ไปขัดแย้งกับพุทธพจน์เดิมในพระไตรปิฎก แต่ว่า ท่านแต่งขึ้นมาอาจจะอ้างว่าพระพุทธเจ้าตรัสกับพระสารีบุตรบ้าง ตรัสกับพระสุภูติบ้าง แต่ละสูตรเนี่ยก็อ้างพระเถระต่างกันไปว่าพระพุทธเจ้าไปตรัสกับใครไว้ ดังนั้น แต่เรื่องแต่งก็คือเรื่องแต่ง ก็ให้เข้าใจว่าการแต่งเนี่ยมีทั้งสองฝ่าย ฝ่ายหินยานหรือฝ่ายสายเถรวาทเนี่ยเวลาแต่งอธิบายก็ออกมาเป็นอรรถกถาธรรมบทนะมีนิทานมาประกอบพุทธพจน์อย่างนี้เป็นต้น แต่ว่า มหายานเนี่ยกล้าหาญแต่งเป็นพระสูตรขึ้นมาใหม่ แต่เขาก็ยอมรับว่าเป็นการแต่ง แล้วก็เคารพนับถือกัน แล้วเรามามองโลกปัจจุบันว่ามหายานนั้นเติบใหญ่อยู่ในหลายประเทศ มีผู้นับถือมากกว่าสายเถรวาท เพราะฉะนั้น ทั้งแบบดั้งเดิมเก่าแก่ดั้งเดิม กับแบบ ประยุกต์ใหม่ ก็มีดีกันคนละฝ่ายคนละส่วน อันนี้เรามองในฝ่ายบวก แล้วมาเทียบกันแล้วเป็นอย่างไร ความเห็นของเราก็เป็นอย่างนี้ก็คือวิเคราะห์ไปตามความเป็นจริง ก็ ลองตอบในข้อที่หนึ่งไว้เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดี